สวัสดีครับทุกคนนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของ เก้าสิบเก้า คืนในป่านะครับ หลังจากที่เมื่อคืนมีการอัปเดต patch ใหม่เข้ามานะครับ เดี๋ยวเกมนี้พี่จะไปดูแล้วกันว่ามันมีอะไรอัปเดตเข้ามาในเกมบ้างนะครับ แต่ที่รู้ๆอ่ะก็คือกวางเจ็บเนี่ยเราต้องไปทำอะไรกับกวางนะครับ อ่ะ ก็คลิปนี้ทุกคนดูดีๆ มีรางวัลดูคลิปให้จบและรางวัลที่พี่จะเอามามอบให้แก่ เอฟ ซี เพื่อนๆน้องๆในช่อง SiiPlayz ก็คือเทนเทนเทน <laughs> นี่ฮะทุกคน เจ้าเบคอนสองตัวนะครับ ก็จะมี เก้าร้อยหกสิบ วันกับ ห้าร้อยสาม วันนะครับ มี สี่ร้อย เพชร แล้วก็อาชีพไซบอร์กนั่นเองทุกคนนะครับสำหรับสองตัวนี้นะฮะ พี่จะจัดกิจกรรมแจกให้กับ เอฟ ซี คนดูนั่นเองนะฮะ เมื่อรับชมคลิปจบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์อะไรก็ได้ ตามด้วยคำว่ากวางเจ็บนะฮะ เพราะ patch นี้มันเป็น patch กวางเจ็บนั่นเองทุกคน <laughs> พี่ขอเรียกมันเป็น patch กวางเจ็บก็แล้วกันนะฮะ เมื่อพร้อมแล้วไปรับชมคลิปพร้อมกันได้เลยทุกคน ลุย หากใครอยากได้คลาสไซบอร์กสุดเจ๋ง และคลาสอื่นๆใน map เก้าสิบเก้า คืนในป่า ต้องที่ ดี ดี Shop มีทั้งการกด game pass อัพเลเวลคลาสฟาร์มเพชร และยังมีไอเทมเจ๋งๆใน map ดังต่างๆอีกเพียบ จัดเต็มครบจบในที่เดียว โอเคทุกคนนะครับ เข้าเกมมาแล้วนะครับ จังหวะนี้อาชีพที่พี่เลือกเล่นนะครับ ก็เป็นเจ้าแวมไพร์ตัวตึงเหมือนเดิมทุกคน เกมนี้ตัดไม้แค่สองต้นก็พอนะฮะ เดี๋ยวไปหาถ่านมาใส่ด้วย อ่ะ เก็บมา อันนี้กระเป๋าเต็มนะครับ เก็บไม่ได้ก็ลากเข้าไป ลากไปใส่กองฟืนเลยทุกคนนะฮะ นี่ถ่านอยู่นี่ก้อนหนึ่ง เอาเก็บมาก่อนดีวะ อืม หยิบมา ใส่ซึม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 ลงไปเลยนะฮะ เมื่อคืนนะครับ ใครได้เล่นอัปเดตมั่งนะครับ เออ แต่ว่าพี่เนี่ยไม่ได้เล่นว่ะ <laughs> มาครับ ออกฟาร์มกันแบบเรื่อยๆทุกคน โอเค ได้ถุงว่ะทุกคน มามาออกฟาร์มแบบยาวๆครับ จังหวะนี้เล่นไปเล่นมาวิ่งไปวิ่งมาก็เจอถ้ำพี่โบนะฮะ ก็โซโล่เลยละกันทุกคน สวบหมับ สวบหมับเขาให้นะฮะ จังหวะนี้ อ่ะฮะ ไปช่วยเด็กออกมา พี่มาช่วยแล้วน้อง เกมนี้นะฮะ ไม่ค่อยเน้นช่วยเด็กหรืออะไรเท่าไหร่นะฮะ อยากจะมารู้ว่าตัวเกมเนี่ยมันมีอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ก็ไหนวิ่งไปเก็บเนื้อมาด้วยตามสเต็ป เก็บนงเก็บเนื้อมาฮะ เราจะได้วิ่งกันแบบยาวๆทุกคน หมดปัญหาเรื่องอาหารการกิน อย่าทิ้งเนื้อไว้หน้าถ้ำนะเฮ้ย <laughs> เพราะว่าน้องๆนะฮะที่เล่นกับพี่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ถ้ำอะไรวะ เดี๋ยวก่อน มันมีลูกตาอยู่ในถ้ำด้วยทุกคน มีรอยเท้า และไอ้นี่ขนอะไรวะเนี่ย ขนสีม่วง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไปหมดครับ เก็บไปหมด มันต้องทำอะไรได้สักอย่างนะครับ อ่ะ ออกฟาร์มต่อทุกคน อ่ะ เปิดกล่องมาครับ โอเค bandage แจ๋วเลย เราต้องใช้ bandage นะฮะ เอา bandage ไปทำอะไร ไปดูทุกคน ตอนนี้ยังไม่เฉลยนะครับ เออ อ่ะจัดการในพวกนี้ก่อนเราต้องเปิดกล่องทุกกล่องนะครับ ความเป็นไปได้ในกล่องที่จะเจอ bandage ก็มีโอกาสอยู่ทุกคนเพราะฉะนั้นเปิดทุกกล่องที่เราเจออ่า bandage อีกแล้วโอเคเลย ครบแล้วทุกคนสองชิ้นนะฮะ เปิดกล่องกันต่อออกฟาร์มเรื่อยๆครับ bandage สามชิ้นแล้วฮะตอนนี้ โอเควิ่งไปวิ่งมานั่นไงทุกคนมันคือกวางเจ็บ นะครับ กวางเจ็บทุกคนไอ้นี่คือเขากวางที่หักออกมาใครมันทำร้ายน้องกวางได้ขนาดนี้ดูดิช่างน่าสมเพชเฮ้ยน่าสงสารซะเหลือเกิน <laughs> ใช้ bandage รักษาก่อนเฮ้ย เขาใช้ bandage ต่อเขากันอย่างนี้เลยเหรอวะ นี่ครับพันแผลพันแผลอุ้ยเสียงหักกระดูก เป็นไง มันลุกขึ้นมานั่งแล้วทุกคน นี่ฮะเขาเจ้าอะไรอีกวะนะอุ้ยน่าสงสารครับน่าสงสารเขาก็หักขาก็หักนะฮะไปโดนตัวไหนมา อ่ะ ตอนนี้นะครับ ไม่รู้ว่ากวางเขาจะเอาอะไรแต่พี่สันนิษฐานว่ากวางเนี่ย ต้องการอาหารหรือเปล่าทุกคน พี่ก็เริ่มเก็บชิ้นเนื้อแล้วตอนนี้นะฮะ ทำกองไฟให้ได้เลเวลสี่แต่ว่าไอ้ขนสีม่วงเนี่ยพี่ยังไม่รู้นะว่าเขาเอาไว้ทำอะไรก็เก็บเก็บมาก่อนนะฮะ โอเค เนื้อพวกนี้ก็เก็บเก็บมา พี่ว่ากวางมันต้องกินเนื้อนะ อ่ะออกล่าต่อทุกคน เจอไอโบอัลฟาครับเดี๋ยวถือโอกาสช่วยเด็กเลยแล้วกัน ตอนนี้เรายังไม่ได้ไปเอาเคียวเลยนะ โอเคครับได้กุญแจมาแล้ว เก็บไปหมดครับสตงสเต็กเนื้อน่องคงน่องขาครับเก็บไป <laughs> อ่ะ ออกไปช่วยเด็กกันท่านผู้ชม มาช่วยเด็กครับมาช่วยเด็กครับโอ้เป็นหอกกล่องนี้ไม่ต้องเปิดเลยครับกล่องบั๊ก ไปไปไปตอนนี้กล่องไฟพี่เลเวลห้าแล้วครับชิ้นเนื้อก็น่าจะพร้อมแล้วนะ อ่ะกินไปครับ เด็กก็เข้าแคมป์ปลอดภัยร้านเปอร์ นี่ฮะชิ้นเนื้อของเรา มาทุกคนเดี๋ยวเราแวะมาเอาเคียวหน่อยแล้วกัน นี่ครับโป้ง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 เป็นไง โคตรตึงโอเคชูดบาร์ต่อทุกคน ปักเขาให้หนึ่งลูก สองลูกสามลูกโอ้โห easy โยนห่วงลงขวด <laughs> อ่ะเฮ้ยเฮ้ยขวดแรก bug เหรอ อ่ะ โอเคไปทุกคนเราไปเปิดกล่องลุ้นกันว่าจะได้อะไรนะครับ พี่รู้สึกว่าพี่เล่นอาชีพแวมไพร์เนี่ยพอไปเปิดกล่องเนี่ย จะเจอเคียวซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วน้องๆเพื่อนๆล่ะเปิดกล่องแวมไพร์ส่วนมากได้อะไร เออลองคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะฮะเนี่ย พี่ได้เคียวอีกแล้วนะครับ เห็นปะ ก็คือเหมือนอาชีพแวมไพร์เนี่ยมาเปิดกล่องปุ๊บมันจะได้เคียวซะส่วนใหญ่ปะ นี่ครับพอพี่กลับมาที่ฐานนะก็เจอพวกลัทธิบุกฐานพี่ว่ะ อันนี้ลัทธิคืนแรก ลองเอาไปให้กวางกินก่อนนี้เผื่อกวางมันกินพวกลัทธินะครับ <laughs> เออ คิดว่าไงทุกคนกวางมันจะกินพวกลัทธิไหม อ่ะเดี๋ยวพี่ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอเคตรงไหนเก็บได้เก็บนะฮะ แยกแยกเอาไว้เป็นสัตว์เป็นส่วนทุกคนอ่ะเอาลัทธิไปให้กวางกินก่อนดิ กินหรือเปล่า ไม่กินวะ <laughs> กวางไม่กินลัทธินะทุกคนนะ อ่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนจากพวกลัทธินะครับเป็นพวกชิ้นเนื้อพวกนี้แล้วกันไม่รู้ว่า เขากินเยอะแค่ไหนนะทุกคนนะ โอเค สิบห้าชิ้น เอาอาหารมาป้อนกวางนะฮะจังหวะนี้ดูกวางดิอ๋อ นี่ไงทุกคน แผลน้องเขาหายแล้วนะครับเฮ้ย แล้วมันล้มทำไมอ่ะมันมองอะไรอ่ะ เหมือนยังไม่หายดีทุกคนมองซ้ายมองขวาคืออะไรวะ อะไรจะมาป่ะ กินนี่เหรออ๋อนี่ยังไม่ได้นะอ๋อไอโบไอโบไอโบ โบมานี่โบอ๋อกวางไอกวางกับไอโบมันไม่ถูกกันทุกคน ที่เขามองซ้ายมองขวาคือเหมือนกับว่า เขาป่วยแล้วเขาแบบเพิ่งหายนะครับแต่ว่ายังไม่หายดีเฮ้ยแล้วมันดมอะไรวะเนี่ย มันดมว่ะทุกคนมันดม เอานี่ไป อ๋อ นี่ครับ ดมกลิ่นแล้วยังไงอะ มันวิ่งว่ะทุกคนตามเลยครับจังหวะนี้มันวิ่งไปไหนวะ <laughs> ตามก่อนทุกคนตามก่อนมันวิ่งไปไหน เดี๋ยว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 อ๋อนี่ไงทุกคน เขามาที่จุดเกิดเหตุหรือปะ ไอ้ถ้ำที่มีลูกตาเนี่ยมองว่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเสียงคู่ว่ะเสียงคู่ออกมาจากถ้ำว่ะ กวางเราก็น่าจะไม่ยอมนะฮะ ตาแดงนะฮะจังหวะนี้ ยังไงกระโดดเข้าถ้ำไปแล้วฮะ ฟัดกันนัวฮะ เอ้ย เสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ของแท้ ไอ้นี้กวางโอเคกวางเดินออกมาว่ะทุกคนเจ็บออกมาไหมนะ นี่ขนาดยังไม่หายดีนะเว้ยกวางเรา <laughs> แบนเนจยังพันอยู่ที่เข่ากับที่ขาอยู่เลยนะครับแต่ว่าช่วงตัวเนี่ยขนงอกขึ้นมาแล้วทุกคน ดูดิในถ้ำมันมีอะไรนะครับ ไปไปดูในถ้ำกันทุกคนในถ้ำข้างบนก็ไม่มีอะไรนะ รอบข้างก็ไม่มีอะไรนะ อ๋อถ้ำเปิดแล้ว ในถ้ำก็ไม่มีอะไรเจอแค่กล่องใบเดียว อ่ะ เดี๋ยว เนี่ยเห็นปะ ตรงนี้ก็ลงไปไม่ได้นะครับสุดแค่นี้แล้วน้ำกระโดดไม่ได้ทุกคน เหมือนมันเป็นแค่ถ้ำค้างคาวปะ พี่มองว่าถ้ำค้างคาวนะ เหมือนแพทมันอัปเดตไม่สุดอะคือมันต้องรออาทิตย์หน้าใช่ไหมเราจะเจอตัวค้างคาวเป็นๆเนี่ย <laughs> โอเคไปเราฟาร์มต่อดีกว่าทุกคน เฮ้ยเจอถ้ำเด็กคนที่สี่ แต่ไอตัวแพะก็นะ ไอแกะไอแกะไม่ใช่แพะโอ้โหติดเรียกเป็นแพะนะครับมันคือแกะนะ เดี๋ยวหนีก่อนทุกคนจู๊ก่อนนะครับขึ้นต้นไม้ต้นนี้ได้ปะ โอเค ขึ้นมาหลบอยู่บนนี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะค่ำคืนนี้ เอออย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมาอย่าขึ้นมา โบโบหนีโบโอเค ลัทธิลัทธิก็เกะกะนะลัทธิอยากบวกอ่ะลัทธิ ลัทธิอยากมีเรื่องใช่ไหม เอาดิมาเกะกะนัก กวางมันถ่ายแล้วไม่โดนนะเราใช้ต้นไม้เป็นป้องเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เราใช้ต้นไม้เป็นจุดกำบังทุกคน อ่ะฮะเฮ้ยให้โบโบโบไม่เกี่ยวโบใจเย็น โอ้โอ้กระโดดพลาดหนีหนีก่อน <laughs> เฮ้ยรำคาญในโบอ่ะ โอ้ยกูจะตายไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว bandage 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 โอเค ลัทธิก็มาว่ะกวางควิดเอ้ยไม่ใช่กวางควิด <laughs> แพะควิดแกะควิดเออเรียกผิดเรียกถูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปทุกคนเช้าแล้วนะฮะ เดี๋ยวแพะเดี๋ยวกวางเดี๋ยวแกะนะฮะจังหวะนี้ อ่ะเดี๋ยวเราเคลียร์หมีเลยทุกคน ไปโปงปางโปงปางสอยเลยช่วยเด็กคนที่สี่ออกมาจากถ้ำ มันมีแค่นี้จริงเหรออัปเดต อุ๊ยฟ้าผ่า เซ็งมากเลยโดนฟ้าผ่านะ เราช่วยกวางใช่ไหม คือเอา bandage สองชิ้นไปรักษากวางเสร็จปุ๊บพอกวางมันลุกขึ้นมานั่งแล้วก็จัดการไอ้โบ้ตาแดงสองตัวที่มันจะมาลุมทำร้ายกวางใช่ไหมเสร็จปุ๊บเราก็ให้เนื้อกวางกินแล้วเนื้อ ไม่ใช่เนื้อแล้วกวางมันก็วิ่งเข้าถ้ำใช่ไหมเออวิ่งเข้าถ้ำไปจัดการตัวอะไรสักอย่างที่อยู่ในถ้ำนะฮะแต่พี่มองว่ามันน่าจะเป็นพวกค้างคาวยักษ์นะต้องรออัปเดตหน้าทุกคน นี่ครับตอนนี้ก็วันที่ยี่สิบเอ็ดไปละ มันมีแค่นี้จริงหรอ แปลกๆนะครับเกมอัปเดตแค่นี้จริงอะ อัปเดตไม่สุดอ่ะทุกคนแล้วลัทธิบุกว่ะ เอ้ยได้ยินเสียงกวางเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเข้าแคมป์มาเหรอเฮ้ยผมอ๋อไม่ใช่ทุกคน พี่ก็เหวอเลยนะครับเมื่อกี้คิดว่ากวางมันเดือดวิ่งเข้ากองไฟได้จะมาทุบเรานะฮะ ที่แท้เขามาช่วยเรานะทุกคน เออแพทนี้คือกวางเป็นมิตรกับเราอ่ะ <laughs> นี่ฮะมันไล่ตีลัทธิแล้วรู้สึกว่าพวกลัทธิจะกลัวกวางหรือเปล่า ใช่ไหม พวกลัทธิกลัวกวางนะฮะเพราะว่าจังหวะที่กวางเนี่ยไล่พวกลัทธิอ่ะลัทธิมันไม่มาตีเราเลยเว้ย แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยพิสูจน์กัน รออีกคืนนึงก็แล้วกันทุกคนเดี๋ยวช่วยเด็กคนนี้ก่อนนะครับ ค่อยไปพิสูจน์ค่อยไปพิสูจน์รอดูทีว่าอีกคืนนึงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ อ่ะ เด็กคนนี้เดี๋ยวไปอยู่เฝ้าถ้ำแล้วกันเองไม่ต้องเข้าฐานหรอกเองอ่ะเองมานั่งอยู่ตรงนี้แหละมานั่งร้องไห้อยู่ในถ้ำเนี่ยเองอ่ะเออ อ่ะปล่อยน้องเขาอยู่ในนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งดีๆนั่งตรงนี้แล้วกันนั่งหน้าถ้ำเด็กเฝ้าถ้ำเด็กเฝ้าถ้ำนะฮะ เออนี่คือเด็กเฝ้าถ้ำของเราทุกคนพี่ว่าเดี๋ยวต้องมีคลิปเอาตัวรอดในถ้ำให้ครบเก้าสิบเก้าคืนแล้วแหละถ้ำมันก็น่าอยู่เหมือนกันนะแต่พี่ว่ามันกว้างไปหน่อยน่าจะโดนไอโบสปอนมาทุบนะจังหวะนี้เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีหนึ่งเราจะอยู่ยังไงให้ครบเก้าสิบเก้าคืนในถ้ำนะครับ <laughs> ใครอยากดูคลิปนี้มั่งนะเก้าสิบเก้าคืนในถ้ำนี่ไปกะ มาครับเรามาเคลียร์ stronghold เปิดกล่องพงกล่องเพชรกันหน่อยแล้วกันทุกคน stronghold level หนึ่งนะฮะก็ชิลๆสบายสบายสไตล์แวมไพร์นะฮะ มาทุบปักทุบปักสองฮิตสองฮิตจุกจุกบอกเลยนี่ครับโบ๊ะบะโบ๊ะบะเออพี่ยังไม่เคยจับเวลาแวมไพร์เคลียร์ stronghold level หนึ่งเลยนะ สงสัยต้องลองจับเวลาอาชีพแวมไพร์เคลียร์ stronghold แล้วว่ามันทำเวลาได้ดีหรือเปล่านะทุกคนนะ อ่ะเป็นอะไรวะนะโอ้เป็นเลื่อยโอเคพอดีเลยเดี๋ยวไปตัดไม้ล้อมล้อมล้อมรอบถ้ำหน่อยแล้วกันทุกคนเฮ้ย quest เสร็จด้วยเว้ย <laughs> quest รายวันเสร็จด้วยนะฮะอ่ะ ตอนนี้พี่ก็เริ่มตัดไม้นะฮะ เก็บกิ่งมงกิ่งไม้ลองไปปลูก แถวถ้ำดูเฮ้ยกวางมาอีกแล้วทุกคนกวางตาแดงนี่ไง นี่ไงนี่ไงทุกคนเห็นปะ ไอ้พวกลัทธิแตกกระเจิงเลยนะฮะ นี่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 เห็นไหมมันไม่ตีเราด้วยทุกคน เห็นปะลัทธิไม่ตีเราด้วยนะครับ ลัทธิกลัวกวางมันก็ไม่ได้ยิงกวางด้วยนะ เออเฮ้ยดีว่ะแพทนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องกลัวกวางนะ เพราะว่ากวางมันเป็นมิตรกับเราอ่ะ เห็นปะ เนี่ยแล้วมันกลัวกวางมันวิ่งเตลิดอยู่เนี่ยมันไม่มาตีเราปกติลัทธิจะมาตีเราด้วยใช่ไหม โอ้เป็นแพทที่เล่นง่ายอยู่นะทุกคน เห็นปะ นี่ครับกวางตาแดงไล่ทุบปักทุบปักเลย ไม่ต้องถึงมือพี่เลยอะน้อง <laughs> กวางตาแดงจัดหมดเห็นปะ ไม่กลัวกองไฟด้วยฮะจังหวะนี้เอ้ยโหดไปพี่ชาย ดูดิ โอ้โหเข้ามาทุบถึงที่ อ่าฮะหมดแล้ว เอออัปเดตนี้ก็น่าจะประมาณนี้ป่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราเก็บกิ่งไม้ที่ตัดตัดได้นะครับไปปลูกรอบๆถ้ำหน่อย แต่พี่ว่าน่าจะปลูกไม่ได้เพราะว่ามันติดมันติดบ้านอ่ะ อืมเพราะว่าพื้นที่แต่ละที่อ่ะมันจะมีเขตของเขานะครับในการปลูกต้นไม้นะ อ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันทุกคน มาครับลองปลูกดูนี่ เนี่ยพี่ว่าเขตเนี่ยปลูกไม่ได้เพราะว่าฝั่งขวาเอ้ยฝั่งซ้ายพี่เนี่ยมันก็ติดติดบ้านเหมือนกันเนี่ยปลูกไม่ได้จริงด้วย อืมก็ ประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะครับสำหรับอัปเดตนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากเราแค่รักษากวางที่เจ็บนะครับแล้วก็กวางเนี่ยมันก็จะเป็นพวกเรานะฮะช่วยเราตีพวกลัทธิลัทธิก็กลัวกวางส่วนกวางกับไอโบตาแดงก็ไม่ถูกกันนะครับก็พอได้รู้เนื้อเรื่องคร่าวๆของตัวเกมแหละทุกคนก็ ประมาณนี้นะฮะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หน่อยแล้วกันนะฮะ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ patch นี้ ลองคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปมาทุกคน